เดี๋ยวรีวิวไปด้วยถ้า
โอ้รีวิวไปเลยโค้ดไปให้เห็น360เนี่ยโค้ดไปเลยโค้ดมุมไป
ครับวันนี้ก็ ช่องลุงช้างนะครับพามาดู แปลงที่ ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ แปลงนี้3 ไร่ฮะ3 ไร่ 3 ไร่นะครับ ติดถนนนะถนนนี่เสาไฟผ่านนะครับ ถนนสาธารณะนะถมแล้วนะครับถมแล้ว แนวยาวไปตรงนี้3 ไร่ไปสุดนู่นเลยฮะสุด ต้นไม้ใหญ่ๆนะ3 ไร่ ด้านซ้ายก็เป็นคลองฮะเป็น ลำรางสาธารณะฮะ นี่นะครับนี่นะครับเป็นลำรางนะครับ ที่ถมแล้วนะครับถมแล้วทำ มาทำอะไรได้เลยทำรีสอร์ททำอะไรได้เลยเพราะว่าน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วม ถมแล้วนะครับ3 ไร่นะครับที่น่าจะแคบไม่แคบนะฮะแต่ข้างหลังจะบานนิดนึง หลังจะบานหน่อยหนึ่ง ผลข้างหลังมีบ่อใช่ไหม
มีค่ะ
ข้างหลังมีบ่ออยู่บ่อหนึ่ง
เดินไปดูกันดีกว่า
เดินไปดูเลยค่ะ
เดี๋ยวเดินให้สุดเลย เนี่ยถมดินลูกรังอย่างดีเลยฮะ
ก็คืออยากให้มาพามาสวยๆแหละมันไม่
แปลงนี้สวยนะครับแถวสาริกาหายากแล้ว
ราคาไม่มี
ราคาก็ ขยับไปตามสภาพเศรษฐกิจฮะ ไร่ละ1.5 ล้านฮะ ไร่ละ1.5 ล้าน ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อ๋อนี่บ่อนี่นะ
ค่ะหน่อยนึง มันเนื้อที่มันจะถึงไหนมันโน่นนะ ปูเป้ เธอมาบอกถึงไหนวะ ตอนนู้นปูเป้เข้ามาลองวัด
นี่ไงแนวเขต อ๋อ
เข้ามาวัดเลย
เป้ได้เดินด้วยกันเนี่ย คุ้นๆเนี่ยปูเป้
ใช่วันนั้นฝนเอามาวัดนอกรอบ เอามา
นี่ไงเสาไอ
น่าจะ
เขตป่ะวะ
เราต้องถามทางโน้น เขตถึงไหนวะ ถึงต้นไม้ต้นนู้นเลย
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งคลองนะฝั่งสระ
โน่น ต้องถามคนเขาไปเดินรังวัด
อ๋อต้อง ช
ต้องถามช่างรังวัด
นบ้านนู้นเลยนะครับ
ช่างรังวัดมาเองวันนี้
สระนี่ก็อยู่ในโฉนด3 ไร่3 ไร่
มีบอกโค้ดเห็นไหมน่ะ
เนี่ย บ่อประมาณ2 งานนะ อ๋อนู่นนะเสานู่นนะ
ค่ะเสานู้นแหละค่ะ
มุมต้นไม้บ้านนู้นนะ
ไอ้บ้านนู้นแหละค่ะ
กว้างนะ
ไอ้นี่ก็มุมนี่เลย
อันนี้ก็มุมนี้แหละค่ะเนี่ยเฉียงอยู่ตรงต้นมะม่วงค่ะต้นมะม่วงต้นนี้นะคะเนี่ย
ต้นมะม่วง
กว้างเนอะกว้าง
ต้นมะม่วง
ค่ะ
กว้างมากเลยอะ
โอ้ข้างหลังบานนะ
ข้างหลังบานค่ะ
ก็เป็นถุงไงถุงหน้าก็ไปบาน
แบบหน้าแคบ บานมาอย่างเงี้ยค่ะ
มาบานออกเนื้อที่
หนูมีโฉนดอยู่
หน้าแคบ
3 ไร่หนึ่ง
หน้าแคบหลังบานนะเป็น
ค่ะ
เออก็ถุงอะถุงเงินใช่ใช่
ถุงเงินนะถุงเงิน ถูกหลักฮวงจุ้ยเลยมีบ่อน้ำแล้ว
เออมี
เขาข้างหน้าบ่อข้างหลัง
ครบ
ด้านนู้นนู่น
อืม
เอาให้เห็นวิวเลยเดี๋ยว จะหาว่าโม้นั่นน่ะ หน้าเป็นเขาหลังเป็นบ่อเ
สำหรับฮวงจุ้ยของคนจีน
ป็นถุงเงินถุงทองมีแต่รวยฮะมีแต่รวย
ใช่สวยนู่นนู่นเขานู่นเขา
นี่ก็เขา ซื้อไว้ไม่ทำอะไรก็
เขาทุเรียน
เก็งกำไรด้านซ้ายมือนี่เขาทุเรียนเขาทุเรียน วัดสีชมพู ไอ้ที่ ห้องน้ำสะอาดสวยที่สุดใน ประเทศไทยนะ เดี๋ยวผมจะให้เห็นแนว เขาถม น้ำไม่ท่วมแน่นอนฮะ เนี่ยแนวนาฮะแนวนานะครับ แนวเดิมฮะแนวเดิม แนวเดิม นี่ถมมาตั้งเยอะฮะไม่ท่วมแล้ว ไม่ต้องถมแล้วนะครับ เป็นลักษณะถุงเงินเลยถุงเงิน ถุงเงินนะครับเดี๋ยวให้ชัดๆหลังเป็นน้ำหน้าเป็นเขา อยู่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะ ครับเข้าหลักฮวงจุ้ยนะครับท่านใดสนใจทักทายมานะครับหลัง ใต้คลิปนะฮะ มีเบอร์ทิ้งไว้ให้นะครับ โอเคครับอีกคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างครับขอบคุณครับสวัสดีครับ